เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวาตานาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเพียงหมื่นลี้โดยShyLyตอนที่ 21 นะครับนิยายเรื่องนี้มีE-bookถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน งานมงคลวันวิวาห์ ตื่นตี 4นะลูกยังไม่นอนอีก นอนไม่หลับอ่ะแม่ คืนนี้นอนกับแม่ไหม คนตัวเล็กส่ายหน้าไปมายิ้มบางๆให้แม่ที่ยืนมองด้วยความเป็นห่วง ไฟกลางบ้านยังคงเปิดสว่างรวมถึงเพียงที่ยังคงนอนไม่หลับแม้จะใกล้เที่ยงคืนเต็มที เขาตื่นเต้นงานในวันพรุ่งนี้มากแม้จะมีคนมาไม่กี่คนเท่านั้นแต่ก็ถือเป็นงานสำคัญที่สุดในชีวิต แถมจะได้เจอหน้าคุณเหมยลี่แล้วด้วย เมื่อกี้ก็คุยกันได้ไม่กี่คำเองอีกฝ่ายก็ขอไปนอนก่อนเพราะต้องตื่นเช้าเหมือนกัน พรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสวันของครอบครัวและงานแต่งจะมีแค่ช่วงเช้าเป็นแค่งานเล็กๆพอเสร็จก็แยกย้ายกันเลยเพราะบางคนอาจจะมี plan ไปเที่ยวต่อเขากับคุณหมื่นลี้ก็มีเหมือนกันแต่จัดในบ้านเป็นงานเลี้ยงสละโสดครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามีต้นคริสต์มาสและไก่งวงหอมๆ เพียงตัดสินใจลุกขึ้นจากโซฟาปิดไฟและเดินเข้าห้องนอนเขาไม่อยากให้ใต้ตาดำคล้ำในวันสำคัญถึงไม่ง่วงยังไงก็ต้องลองนอนดูก่อนเผื่อจะหลับถ้าไม่หลับพรุ่งนี้คงโดนบ่นอีกแน่ ไฟในห้องนอนถูกกดสวิตช์ดับลงดวงตากลมโตมองชุดที่แขวนไว้หน้าตู้เสื้อผ้า มันเป็นชุดที่เขาต้องใส่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวใส่เหมือนกันแต่คนละสีกางเกงเขาสีม่วงคุณหมื่นลี้สีน้ำเงิน แต่ทว่าตอนนี้กางเกงสีม่วงมันเงาระยับในความมืดประหลาดพาให้รู้สึกตื่นเต้นไปด้วย อีกใจก็ยังคงแปลกที่อยู่ๆจะแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝามีครอบครัวมีลูกมีสามีทั้งที่ครึ่งปีก่อนยังเอาเงินฟาดหัวเขาอยู่เลยแต่ตอนนี้ดันรักไปหมดทั้งหัวใจ พรุ่งนี้จะได้เจอกันแล้วนะ ตื่นยังลูกตี 4แล้วนะ เพียงตื่นได้แล้วลูก เพียงกำลังมึนงงกับทุกเสียงที่ผ่านเข้าโสตประสาทเขาในตอนนี้โทรศัพท์ก็สั่นปลุกไม่หยุด แม่ก็ทั้งเคาะประตูห้องทั้งเรียกแล้วไหนจะ เสียงโทรศัพท์ตอนนี้อีก ตื่นแล้วแม่ เด็กหนุ่มเริ่มตะโกนตอบแม่ก็จะกดปิดเสียงแจ้งเตือนแล้วกดรับสายวางไว้แนบหู ดวงตายังคงปิดสนิทแก้มแนบไปกับหมอนใบโต ผ้าห่มคลุมถึงอกอากาศกำลังเย็นสบาย
ตื่นหรือยัง อะไรตื่นได้แล้วพี่กำลังจะไปอาบน้ำนะ
ครับผมจะตื่นแล้ว
จะตื่น
ไม่จะตื่นแล้วครับเสียงดุจากปลายสายของเจ้าบ่าวทำเอาเด็กน้อยต้องลุกขึ้นนั่งงัวเงียบนที่นอน ปากเล็กอ้าปากหาวอดใหญ่น้ำตาซึมมือลูบพุงไปมาพยายามปลุกลูกให้ตื่นไปด้วยกัน ครับลุกแล้ว
เจอกันที่บ้านนะ พี่วางก่อนต้องรีบไปรับพ่อนะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
เราด้วยตัวแสบ
ตัวแสบอีกแล้ว น่ารักจริงๆเลย ปลายสายวางไปแล้วพักใหญ่ เพียงถึงจะขยับตัวลุกจากที่นอนเดินเข้าห้องน้ำเอามาใส่ชุดราชปะแตนตัวใหญ่ ไม่อึดอัดคับแน่น ปล่อยชายเสื้อยาว กางเกงแบบยางยืดใส่สบาย แขนเสื้อยาวอุ่นทำให้ไม่รู้สึกหนาวเท่าไหร่ ใส่ถุงเท้ายากชะมัด เพียงนั่งลงปลายเตียง พยายามยกถุงเท้าขึ้นมาสวม กว่าจะใส่ได้แต่ละข้างเรียกเหงื่อได้อย่างดี มันติดพุงไปหมด ไม่ว่าจะนั่ง ลุก ยืน เดิน แม้กระทั่งใส่ถุงเท้ายังลำบาก ดวงตากลมหันมองหน้าจอโทรศัพท์ที่สว่างว่ามีข้อความของคุณหมื่นลี้พิมพ์บอกทิ้งไว้ว่ากำลังจะออกไปรับพ่อแล้วที่สนามบิน เด็กหนุ่มต่อไปแค่สติ๊กเกอร์หนึ่งตัว แล้วลุกขึ้นยืนเดินออกมาจากห้อง พ่อปราดกำลังจะมาจากอังกฤษ เครื่องน่าจะถึงไทยพอดีกับที่คุณหมื่นลี้ไปรับ และจะมาในฐานะญาติของฝ่ายชาย ส่วนฝ่ายเขามีแม่ไม่มีพ่อ เพราะไม่ได้เชิญมา และเขาก็ไม่อยากจะให้มาด้วย แม่ก็คงคิดเหมือนกัน ถึงไม่ได้เอ่ยเตือนอะไร อ้าวพี่นีน มาถึงนานยังอะเพียงตกใจที่พี่นีนนั่งอยู่กับแม่ที่กลางบ้าน พร้อมอุปกรณ์แต่งหน้า มีพี่พันธ์นั่งข้างๆวุ่นวายอยู่กับกล้องใบโตในมือ ไม่นาน ตี 5กว่าแล้วเนี่ย งานเริ่ม6:30นะเพียง มานั่งนี่จะได้แต่งหน้า ทอยอะพี่ น่าจะกำลังมา เพียงนั่งให้พี่นีนแต่งหน้าให้เล็กๆน้อยๆไม่ให้ดูโทรมเกินไป ราณีเดินหยิบขนมมาให้เด็กๆทานระหว่างรอ พันแอบถ่ายรูปทุกเวลาที่เพียงคิดว่ามันน่าจะมีมุมหลุดๆของเขาไปมากแน่นอน เสร็จแล้ว ลองดู เพียงมองตัวเองในกระจกแล้วก็ต้องอึ้ง พี่นีนแต่งให้เขาดูหวานมากไม่เหมือนผู้ชาย ยิ่งรวมกับผิวพรรณนุ่มนิ่มขาวสว่างนี่อีก ถ้าผมยาวอีกหน่อยก็ไม่มีใครรู้แน่ว่าเขาเป็นผู้ชาย ว้าว เจ้าสาวสวยนะเนี่ย ยิ้มหน่อย แชะ เพียงยิ้มกว้างให้กล้องไปหนึ่งช็อต แต่เหมือนพี่พันจะไม่พอยังกดถ่ายต่ออีกหลายที แล้วรูปสุดท้ายเป็นรูปรวม4 คน ก่อนจะแยกย้ายกัน คนอื่นๆไปดูความเรียบร้อยที่สวนหน้าบ้าน ที่ใช้ไปที่จัดงานเล็กๆ ส่วนเขาต้องกลับเข้ามาในห้องรอเวลา ไม่ให้เจ้าบ่าวเจอตัวก่อนงานจะเริ่ม แต่จะนอนรอก็ไม่ได้ แป้งเลอะติดหมอนไปหมดแน่ ไหนจะลิปสติกนี่อีก นั่งหลับจะได้ไหม ใช่ มันสามารถหลับโดยที่ไม่ต้องนอน แต่เมื่อยคอทันทีที่รู้สึกตัวตื่น เด็กหนุ่มแทบจะน้ำตาไหลริน ทั้งบ่าทั้งไหล่ ต้นคออาจจะลามไปถึงแผ่นหลังด้วย ปวดร้าวไปหมด ครึ่งชั่วโมงที่แอบนอนไปมันสดชื่นขึ้นก็จริง แต่เหมือนแลกกับปวดเนื้อปวดตัวแทน ยานวดไหมลูก ราณีเอ่ยถาม มือช่วยบีบๆนวดให้เบาๆ เพียงถอนหายใจอย่างคนปลงตก ส่ายหน้าช้าๆ ไม่อะแม่ เดี๋ยวเสร็จงานแปะแผ่นบรรเทาอาการปวดทีเดียวเลย ไหวนะลูก ไหวครับ งานเริ่มแล้วเหรอ ใช่จ้ะลีกับพ่อเข้ามาถึงสัก10 นาทีได้แล้วล่ะ นั่งรออยู่ที่สวนเนี่ย ถ้าลูกพร้อมก็ออกไปกับแม่ได้เลยนะ
เพียงมองแม่ที่แต่งชุดไทยสบายเฉียงสีเหลืองนวลดูสวยเหมาะกับแม่มาก ดูสวยจนบอกไม่ถูก ก่อนจะลุกขึ้นกอดอยู่นานหลายนาที ก่อนจะผลาตัวออกมา ผมกำลังจะแต่งงานแล้วนะแม่ เสียงหวานติดสั่น กระพริบตาปริบๆไล่อะไรบางอย่างที่จุดรื้นอยู่รอบขอบตาจะร้อนไปหมด ราณีจับมือลูกชายไว้แน่น
แม่รู้ ยินดีด้วยนะลูก
งั้นครับ ผมพร้อมแล้ว เพียงสูดลมหายใจเข้าลึก ชักชวนแม่ออกจากห้องไปด้วยกัน เขาจะช้าไม่ได้ คนอื่นอาจจะรออยู่ แล้วเสียเวลายังไงก็ไม่ดี ราณีเดินออกไปก่อน เพียงใช้เวลาน้อยนิดเดินมายืนมองตัวเองที่หน้ากระจก เช็คความเรียบร้อย ดวงตากลมมองร่างอีกฝั่งที่สะท้อนตัวเอง แล้วใจมันกลับหวิวจนเต้นแรงขึ้นอย่างประหลาด
กำลังจะมีครอบครัวแล้ว ไม่ใช่เด็กๆอีกแล้วนะ ต้องโตกว่านี้ ต้องดูแลลูก ดูแลสามีให้ดีที่สุด ว่าแต่คิดถึงคุณหมื่นลี้ชะมัดเลยฮะ เจ้าสาวมาแล้ว
เพียงได้ยินเสียงพี่นีตะโกนบอกคนอื่นๆที่นั่งกระจัดกระจายอยู่ตัวให้ลุกขึ้นมารอบตัวเจ้าสาว เด็กหนุ่มเดินอย่างระวัง มีแม่ช่วยประคองไปที่สวนหน้าบ้าน ทุกคนที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาและเปื้อนรอยยิ้ม แต่ที่เห็นชัดที่สุดคงเป็นรอยยิ้มกว้างของเจ้าบ่าว ดวงตากลมโตกระพริบทีๆมองหมื่นลี้ในชุดราชปะแตนสุดจะหล่อเหลา ใบหน้าดูไม่ได้แต่งมากอะไรแต่โดดเด่น ผมหน้าเซ็ตเปิดขึ้นอย่างดี มือแสนคุ้นเคยยกขึ้นมารอ เพียงรีบวางมือตัวเองลงจับทันทีก่อนจะถูกประคองให้นั่งบนเก้าอี้ เพราะนั่งที่พื้นลำบาก แต่มือลี้กลับถอยตัวลงนั่งลงบนพื้นข้างเก้าอี้ทันที
ขึ้นมานั่งข้างบนสิครับ
ไม่เป็นไร พี่นั่งข้างล่างแหละดีแล้ว เพียงป้องปากกระซิบแต่อีกฝ่ายก็ดื้อดึงไม่ยอมลุกขึ้นมาจนต้องปล่อยเลยตามเลย เพียงยกมือไหว้ปราดที่ดูภูมิฐาน ออร่าความมีอำนาจกระจายปกคลุมไปทั่วงาน รวมถึงกลิ่นอัลฟาพ่อลูก ถึงจะมีแค่ไม่กี่คนที่ได้กลิ่น แต่ก็ตลบอบอวนพอสมควร ราณียกมือไหว้ปราดก่อน ซึ่งปราดก็รีบรับไหว้และประเมินราณีผ่านดวงตาคม แต่แค่แวบเดียวก็รู้แล้วว่าเพียงได้ใครมา ทั้งแววตาที่ชนชั้นอัลฟาไม่สามารถทำอะไรได้ ทั้งการวางตัว ใบหน้า ผิวพรรณไม่แปลกใจเลยจริงๆ ที่ลูกชายจะหลงรักหัวปากหัวปั๊ม ดีจริงๆ <coughs> เพียงได้ยินเสียงแผดเผาเลยหันมอง ปราดรีบแกแอมไอผายมือให้เริ่มงานได้เลย
งั้นเริ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะแนนนะคะ วันนี้จะเป็นพิธีกรในงานแต่งค่ะ
แนนในชุดไทยน่ารัก รับหน้าที่เป็นพิธีกร ทอยนั่งอยู่ใกล้ๆพี่นีนและมีพี่พันธ์คอยเดินถ่ายรูป เอวากับแพรวนั่งคู่กันยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายไม่หยุด และสองสาวน่ารักมากในชุดไทย ทุกคนทำให้เพียงรู้สึกมีความสุข ถึงคนจะน้อยแต่ก็เชิญเฉพาะคนที่สนิททำให้อบอุ่นเป็นกันเองที่สุด ทุกขั้นตอนลากยาวมาจนถึงพิธีสำคัญนั่นก็คือการสวมแหวนมั่น มือลีนั่งขยับตัวยืดขึ้นคุกเข่ากับพื้นสูงพอประมาณ วางมือไว้บนหน้าขาเล็ก จู่ๆเด็กหนุ่มก็ประหม่าโน้มตัวก้มไหว้เจ้าบ่าวที่อกมือสั่นเทา ดวงตาเริ่มพร่า มือไม้เย็นเฉียบไปหมด ใจเย็นๆ เป็นอะไรไปเนี่ย เสียงทุ้มเตือนเรียกสติที่กระเจิง เด็กน้อยหันมายิ้มให้
ตื่นเต้นนะ พี่หลีหล่อมาก
เหรอ ร่างสูงแล้วคิ้วแปลกใจ ยังไม่ชินอีกเหรอ
ยังเลยครับ
เพียงยอมรับตรงๆ พร้อมใจเต้นสารรัวขึ้น ใบหน้าขาวขึ้นแดงละเรื่อ มือใหญ่ทัดผมเข้าใบหูเล็กอย่างถนอม เรียกเสียงฮือฮาจากคนในงาน ใจเย็นๆ ตัวแสบ
ผมเป็นตัวแสบตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
มือเล็กกระตุกยิ้มหยิบแหวนขึ้นมาบรรจงสวมเข้านิ้วนางช้าๆ ยกหลังมือขึ้นจูบแผ่วเบา ช้อนสายตาขึ้นมอง ตั้งแต่พี่รักเรา เราก็เป็นตัวแสบของพี่ เพียงเม้มปากแน่นกลั้นความเขินอาย ยกมือขึ้นไหว้ที่อกแกร่งอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เหมือนว่าอีกฝ่ายจะเอื้อมมือมากอดเอาไว้และสัมผัสอุ่นบนศีรษะก็จะผละออกไป พร้อมเสียงชัตเตอร์ดังขึ้นไม่หยุด เพียงเอื้อมหยิบแหวนขึ้นมาบ้าง จับมือใหญ่อุ่นมาค่อยๆสวมแหวนลงไป มันพอดีมาก และถึงแหวนที่เขาเลือกออกมาจะดูไม่ได้ราคาแพงอะไร แต่มีคุณค่าทางจิตใจ มันคือแหวนมั่นที่มีแค่วงเดียว และเพียงคิดว่าถ้าวันหนึ่งจำเป็นต้องถอดมันออก เขาก็คงจะไม่สวมให้ใครอีกแล้ว แค่คนเดียวก็เกินพอแล้ว ดวงตากลมช้อนขึ้นมองสามี ก่อนริมฝีปากอยากสวยจะกดแนบจูบลงมาเบาๆและผละออก เสียงทุ้มพูดกระซิบ แต่เพียงจำมันได้ขึ้นใจ พี่จะรักษามันอย่างดี พี่รักเรานะ
ผมก็รักพี่ครับ
หลังจากเสร็จพิธี กินเลี้ยงกันเล็กน้อยก่อนจะแยกย้ายกัน แต่คนในบ้านยังต้องไปทำบุญกันต่อที่วัด เพียงเข้ามาในห้องนอนกำลังจะเปลี่ยนชุด แต่ทว่าร่างสูงเดินตามเข้ามาด้วยกัน โอบกอดจากทางด้านหลัง วางคางเกยไหล่เล็กไว้ คิดถึงจังเลย พี่กลับมาแล้วนะ
ครับ ยินดีต้อนรับกลับนะครับ
คิดถึงพี่ไหมเนี่ย ทำไมนิ่งจังหึ
ไม่ได้จะนิ่งนะ แต่เกรงอยู่ต่างหาก
เพียงขยับตัวขยกขยิกไปมาอยู่ไม่สุข มือยกขึ้นจับลูบแก้มตัวเองแก้อาการขัดเขิน มือลี้มองเห็นหน้าภรรยาไม่ชัดเลยเดินอ้อมมาด้านหน้า นั่นทำให้เพียงเขินไปกันใหญ่จะต้องเบี่ยงสายตาหนี หูแดงหมดแล้ว มือใหญ่ถูๆลูบๆใบหูที่แดงจัด เพียงจะขยับหนีก็ไม่ได้ลำตัวถูกกักไว้ ทำได้แค่ยืนนิ่งๆถูกรังแกเหมือนลูกนกหลงรังตัวสั่นเทา แก้มก็แดงนะ มือใหญ่เลื่อนมาจิ้มแก้มป่องที่แดงและเรื่ออย่างซุกซน เสียงหวานร้องทุ้งในลำคอ มือยกขึ้นจับเสื้อสูทสีขาวตรงหน้าแน่น เอ๊ะ มีส่วนไหนแดงอีกไหมเนี่ย พี่ดูหน่อย
อย่า
เพียงตกใจกับมือที่เริ่มแกะเสื้อสูทของตัวเองจนตะโกนพูดอย่างลนลาน ก็จะปรับเสียงลง
อย่า ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
งั้นคืนนี้พี่จะดูอีกทีนะ ว่ามีส่วนไหนแดงอีกไหม
คืนนี้เหรอ
คืนแรกของเราในฐานะสามีภรรยาแบบถูกต้องไง พรุ่งนี้ก็จดทะเบียนคู่ชีวิตแล้ว
พี่จะทำอะไรผมอะ
เพียงก้าวถอยหลังอัตโนมัติ แต่มันได้แค่ก้าวเดียวเท่านั้นล่ะ โดนดึงตัวไว้อยู่ดี ก็สำรวจอะไรนิดหน่อยนะ ดวงตาคมแพรวๆแลบลิ้นเลียในฝีปากคล้ายกับกระหายสำรวจว่า3 วันที่ไม่เจอมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมนะ เช่นเหรอ เพียงกลืนน้ำลายลงคออย่างประหม่าที่ถูกไล่มองทั้งเนื้อทั้งตัวก่อนจะหยุดลงที่ริมฝีปาก มือใหญ่ลากไหลไปตามกลีบปากนุ่มสอดเข้าไปภายใน เดี๋ยวก็รู้ รีบเปลี่ยนชุดเถอะ หมื่นลี้ทิ้งปริศนาไร้คำตอบเอาไว้ให้เพียงสั้นๆก่อนจะเดินหนีจากห้องหน้าตาเฉย เหมือนอดกลั้นอะไรบางอย่างไว้จะต้องรีบหมุนหันออกไป เพียงมองประตูห้องที่ปิดลงไล่หลังแล้วก็มองตัวเอง ตาเถนกระดุมเสื้อมันหลุดไปทั้งหมดตั้งแต่ตอนไหนกันไม่รู้ตัวเลย ร้ายชะมัด ช่วงเย็นในบ้านถูกเปลี่ยนเป็นงานเลี้ยงคริสต์มาสโดยทุกคนช่วยกันตกแต่งด้วยต้นสนขนาดกลางใช้ห้องนั่งเล่นเป็นห้องหลักประดับตกแต่งด้วยไฟระยิบระยับใส่รุ้งระยงระยางสีเขียวสลับแดงไก่งวงหอมๆอยู่กลางโต๊ะปราดยกขวดไวน์มาให้แต่ไม่ได้ส่งให้เพียง เด็กน้อยที่กำลังตั้งครรภ์กินได้แค่น้ำเปล่ากับน้ำอัดลมเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ปราดนั่งหัวโต๊ะแล้วเริ่มตัดไก่งวงเป็นชิ้นเล็กๆแจกจ่ายทุกคนเพียงยกจานขึ้นให้คนที่อาวุโสที่สุดวางไก่ชิ้นใหญ่ได้ถนัด ขอบคุณครับ
กินเถอะนะลูกสะใภ้
ครับเพียงรับคำตะกุกตะกักจนโต๊ะเงียบไปครู่หนึ่งราณีเริ่มการสนทนาก่อนส่วนใหญ่จะคุยกับปราดเพียงนั่งมองแม่ได้คุยอย่างสนุกสนานและอมยิ้มไปด้วย นานๆทีแม่จะได้เพื่อนคุยถูกคอและกลิ่นอัลฟาไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งนั้น ชินแล้ว ตัวแสบมาตัดให้มันใหญ่ไป เสียงของหมื่นลี้เรียกให้หันมามอง ก่อนจะเลื่อนจานให้สามีจัดการและนั่งรอเงียบๆมองคนที่ตั้งอกตั้งใจหันให้ด้วยความรู้สึกแปลกๆข้างในก่อนจานจะเลื่อนกลับมา
ขอบคุณครับ
ให้พี่ป้อนด้วยไหม
โอ้ไม่ต้องหรอกครับผมกินเองได้
ก็เห็นมองแบบนั้นพี่ก็นึกว่าเราอยากให้ป้อนน่ะ
ผมมองแบบไหนเหรอ
เพียงเอียงคออย่างงุนงงไม่รู้ว่าตัวเองใช้สายตาแบบไหนมองกันแน่อีกฝ่ายถึงตีความออกมาว่าเขาอยากจะให้ป้อนน่ะ หมื่นลี้ทำแค่กลั้นขำขำกลั้นยิ้มไม่ได้ตอบอะไรแถมหันหน้าหนีไปแอบยิ้มคนเดียวอีกต่างหาก
อะไรอ่ะเนี่ย
หลานพ่อกี่เดือนแล้ว5 หรือ 6 เดือนล่ะปราดหันมาคุยด้วยในมือโคลงแก้วไวน์ท่วงท่าสบายๆแต่ดูมีอำนาจพิกลเพียงกระแอมเบาๆรีบกลืนไก่ในปากลงคอ
5ครับใกล้จะ6แล้ว
ชื่ออะไร
ผู้ชายชื่อกังหันครับ
ปราดเลิกคิ้วขึ้นสูงมองลูกชายสลับกับลูกสะใภ้
ได้มาจากใครหรือ
เพียงรีบชี้เข้าหาหมื่นลี้ทันที ซึ่งจะตัวแค่ไหวไหล
คนนี้ครับ
ชื่อแปลกดีนะ แล้วได้ติดต่อแม่เขาบ้างไหมลี ไม่ครับ ไม่เลย ปราดแค่ตอบเสียงเบายกแก้วไวน์ขึ้นจิบ พ่ออยู่จนถึงปีใหม่นะบ้านนี้มีห้องว่างให้พ่อบ้างไหม พ่อไม่ได้กลับบ้านเหรอครับ ไม่ละพ่ออยากอยู่กับลูกชายบ้างไม่ได้หรือไง พ่อกลับบ้านไปอยู่กับแม่สิ ผมจะอยู่กับเพียง เอาไอ้นี่ พ่อก็อยากอยู่กับลูกสะใภ้บ้าง แต่นี่เมียผมนะ พ่อก็ไปอยู่กับเมียพ่อสิ เพียงเกาแก้มมองพ่อลูกแซวกันไปมา แล้วหน้าตาแต่ละคนนี่กวนไม่แพ้ใครเลยจริงๆ ส่วนราณีกลั้นขำจนหน้าแดงไปหมดแล้ว ยุติสงครามย่อมๆด้วยการแบ่งห้องสำหรับแขกให้ปราด ก่อนทั้งคู่จะชักชวนกันออกไปจิบไวน์นอกบ้าน จนเหลือแค่เด็กน้อยกับเหมือนลีที่ยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะ กินเก่งจังเนี่ย แม่หรือลูกที่หิวอะ
ลูกหิวครับ ผมอิ่มแล้ว
อ๋อที่กินอยู่นี่คือลูกหิวสินะ
ครับใช่ พี่อ้าปากผมป้อน
เพียงตักสลัดใส่ช้อนมาจ่อรอใกล้ปาก มือลี้มองเล็กน้อยก็จะเอื้อมมือจับมือเล็กไว้อ้าปากงับ ตาช้อนมองอย่างเจ้าเล่ห์ก็จะขยับปากออกคิ้วตุ้ยตุ้ย อร่อยอะ
ซื้อมามันก็ต้องอร่อยแหละครับ
เปล่า เมียป้อนก็เลยอร่อยนะ
หยอดเก่ง
อย่างอื่นก็เก่งนะ เพียงสะบัดหน้ากลับมา ยกแก้วน้ำขึ้นดื่มแก้เก้อเขิน มือนวดไหล่นวดบ่าไปเรื่อย เป็นอะไรครับ
เมื่อยไหล่นะครับ
เดี๋ยวนวดให้ แล้วอิ่มยัง จะได้เข้าห้องหอสักที กินเยอะมันจะจุกเอานะ เป็นอะไรครับทำไมเงียบ
เปล่าครับ แค่คิดว่าทำไมพี่ดูหยอดเก่งขึ้นนะ หลังจากกลับมาบ้านเนี่ย
ก็คง มือลีพูดเว้นคำและหายไป เพียงที่นั่งรอคำตอบหันไปมองแต่แค่แวบเดียวก็ต้องหันกลับมาอย่างตื่นตกใจ แววตาเหมือนหมานักล่าไม่มีผิด คิดถึงแล้วมั้ง คำพูดนี้เอาไว้จ้องขย้ำลูกแกะตัวน้อยอย่างเขาสินะ
เอาละก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 21 นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานคุณนักเขียนShyLyเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิป ไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันได้นะครับ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป เชียร์เป็นครับ
สวัสดีครับผมวาตานาเบ้
ซักผ้ายัง
ยัง กินข้าวยัง
ยัง อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด